มื้อนี้ผู้ข้ากะ
ของชอบเขาครับ
ได้มารีวิวเรื่องกวางได้พี่น้องเอ้ย
ชอบมากๆ เลยครับ กล้วย
คนทางภาคใต้เนาะ เพิ่นทักมาให้มาถ่ายกวางอีกเลย
มา
ภาคใต้ผู้ใด
ให้แล้วนะครับ ตาม
ตัวเล็กเขาบ่ได้กิน
ตาม
ผู้ข้าก็เลยมาถ่าย
เพื่อน
ตามความเรียกร้องเนาะ เพิ่นจะเบิ่งซ้ำอีกว่าซั่น กวาง กวาง กวางเสี่ยม่วนเลยพี่น้องนี่ เพิ่นคุ้นเคยได้ นางคุ้นเคย
อยากจะกิน
นางคุ้นเคยเพิ่นกินฮอดมือว่าง่ายๆ นางคุ้นเคย เอานางคุ้นเคยนี่ นางคุ้นเคยมากินด้วยนี่
น่าจะตัดเป็นเครือมาให้เลย
มา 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 เพิ่นได้กิน อ๋อจ้ะ อย่ามางาบมือ โอ้ หมากกะทันก็กินได้
กิน
ไม่ตื่น ไม่ตื่นมา
หมากกะบก
แต่ออกมาไม่หมดนะ
โอ้ กินคู่อันตัวนางคุ้นเคยเพิ่นนี่
อยู่ในป่าก็ยังมี
คุ้นเคยหมดเนาะ ผมนึกพี่น้องกวางกวาง เข้าใกล้ชิดแต่ได้พี่กวางเพิ่นนี่ เอาไปไปไป อย่างาบมือผู้ข้า ใต้ผู้ใต้ผู้
ก่อนมาแรกๆ
โอ้ย โอ้ย แฮงมากินตั้งแต่บาทนี่
ไม่ตื่น น่ารักมากครับ
เอา เอา เอา
ออกมาไม่หมดนะครับ
มื้อนี้ผู้ข้าได้มาป้อนกวางนี่พี่น้องเอ้ย หมากกะทัน หมากกะทัน หมากกล้วยพร้อมป้อนกวาง ผู้ เพิ่นจะดมโทรศัพท์ผู้ใดพี่น้องเอ้ย เพิ่นลึกแล้ว กวาง กวางเสี่ยม่วน
มาตามคำเรียกร้องนะครับ
เสี่ยม่วน บ้านโคกสะอาด ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอยเด้อพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเรียกร้องว่าจะเบิ่งกวางอีก ว่าซั่น ถ่ายทำกวางอีก บัดนี้ให้ถ่ายใกล้ๆ เลยพี่น้อง บายกระตูเลยผู้ บายกระตูเพิ่นก็ได้ เพิ่นคุ้นเคยผู้ข้าได้ผู้กวาง เอา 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 เดี๋ยวสิงับมือผู้ข้าอีกแล้ว
ถ้าไม่มีเขาจะเป็นตัวเมียนะครับ
กวาง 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 อ้าว โอ้ นางคุ้นเคย เพิ่นเขาอยากกินหลายเนาะ เอา นางคุ้นเคย เอานี่ไป
มีอยู่ 24 ตัว ส่งเพิ่มออกมาเป็น 27
ชื่อเพิ่นนางคุ้นเคย เด้อ ผู้ข้าตั้งให้ได้นี่ฮะ นางคุ้นเคยอันนี้ฮะ อันนี้นางสวยงามเหมือนกัน นางสวยงามไหม นี่นางสวยงาม กวางสวยงามพี่น้องตัวนี้ เพิ่นงามเลยครับ โอ้ หมดสิหมดแล้วนางเอ้ย ตัวแม่เด้อพี่น้องเอ้ยตัวนี้ อันตัวผู้เพิ่นน่ะ ผู้ขาวสับลาบตัวผู้นี่ เพิ่นตัวผู้เด้อพี่น้องนี่ ยับมันตัวผู้ ตัวผู้เพิ่นบ่ย่านผู้ข้าได้ มื้อนี้มาแบบติดจอเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ข้ามักมาเกือกวาง เอากวาง กวาง เอาแม่กินหมากกะทันเนาะ
ใกล้ได้เลย
เพิ่นกินแล้ว เพิ่นกินแล้ว พี่น้องกินแล้วได้ ไอ้ดมมด ดมมาโทรศัพท์พี่น้องผม เรียกกดเพิ่นได้บ่นี่ฮะ เขาเจ้าเรียกร้องมาว่าอยากเบิ่งอีกเนาะ กวาง กวาง เขาเจ้าทักมาว่าขอเบิ่งกวางอีกรอบสองว่าซั่น ถ่ายแบบใกล้ชิดเนาะ ใกล้ชิด ใกล้ชิดกับกวาง นี่กวางสวยงามพี่น้อง
ถามไถ่ได้นะครับว่า
โอ้ ใกล้ส่ำใดพี่น้อง เกือบจุดังเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย เกือบจุดังเพิ่นได้กวาง
ตาล อำเภอเต่างอยครับ
กวางเสี่ยมวลได้ ใครอยากมาเบิ่งมาชมก็ได้พี่น้องเอ้ย จากอันเต่างอยมานี่บ่ไกลได้ บ่ไกล บ่ไกล
สะดวกครับ
มาเที่ยวเต่าแล้วก็มาเบิ่งกวางเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละคือมาในไลน์ของป๋าทองคำนี่ ป๋าทองคำสิพามาเบิ่งเด้อ โทรไลน์มาหาป๋าทองคำก็ได้เด้อ บ้านโคกสะอาด ข้าสิพามาเบิ่งดอกกวางอะ กวางของเสี่ยมวลเนาะ มาเบิ่งกันเต่างอยแล้ว เต่าใหญ่แล้วก็มาเบิ่งกวางเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งกวางนำได้ หรือสิอันอีเมลมาหาลุงมงคลก็ได้ได้ ลุงมงคลสิพามา ลุงผู้ข้านี่ ลุงผู้ข้าก็ได้การ ก็อยากเบิ่งกวางเนาะ ซุมเจ้ามาเที่ยวเต่างอย มาเบิ่งเต่าใหญ่แล้วก็มาเบิ่งกวางเสี่ยมวลเนาะ อย่าลืมได้ซื้อหมากกล้วยมาฝากกวางเพิ่นได้ เพิ่นเว้า เสี่ยเพิ่นเว้า มีหมากกล้วยมาฝากเพิ่นน่ะ เพิ่นจะคุ้นเคยได้ เข้ามาใกล้เลยพี่น้องเอ้ย จับกระตูก็ได้ได้กวางอะ คะแนนมีอันแนวกินมาให้เพิ่นเนาะ เพิ่นสิบ่ย้านเฮาได้ กวาง กวาง มื้อนี้มารีวิวอีกรอบสองเลยพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเรียกร้องมาเนาะ ภาคใต้บ่ได้ว่าอยากเบิ่งกวาง แบบใกล้ชิดว่าซั่น ใกล้ชิดลิ้นแล้วมื้อนี้สิ เพราะว่าจะจุ จะจับหันหลังเพิ่นพุ้นเลยพี่น้อง จะจับหันหลังเพิ่นได้ นี่ละกวาง
ได้นะครับ พุทรา
กวาง กวางพี่น้อง ได้ก็จบคลิปพอเท่านี้นะพี่น้องเนาะ